الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์นะครับสำหรับเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราและก็ฮิดายะห์นะครับและสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่เราจะทดสอบเราว่าเราได้ใช้สิ่งที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ให้ให้นั้นไปในทางที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือไม่หรือว่าใช้ไปในทางฝ่าฝืนหรือว่าเนรคุณต่อพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้พูดไปแล้วนะครับ ในเรื่อง ของซุลมหรือว่าอัลอัดลนะครับ เมื่อวันซืนประมาณวันที่สิบนะครับ ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของอัลอัดลก็คืออัลลอฮ์นั้นสั่งให้เรานั้นมีความยุติธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในอายะห์หนึ่งนะครับว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินอุลาอิกะละฮุมอุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูนซึ่งมีความหมายว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นที่เขา <coughs> ที่เขาไม่ได้ เจือปนหรือว่า นำเอาอีมานของเขานั้นไปปะปนกับซอเลมไปปะปนกับการอาธรรมนะครับ ก็ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าชิริกนั่นเอง นะครับหมายถึงว่าผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และก็ไม่ได้ทำชิริกนะครับเพราะนั้นคนเหล่านี้นั้นอุลาอิกะละฮุมุลอัมนุคนเหล่านี้นั้น เขาจะได้รับความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยก็คือว่าเขานั้นจะ ไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นในการใช้ชีวิตของเขาในโลกดุนยาเขาจะได้รับความปลอดภัยจากสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงโปรด ทดสอบให้มีความกลัวนะครับและเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ได้รับทางนำนะครับเพราะฉะนั้น ในอายะห์นี้นั้น ออบอกให้อัลลอฮ์สั่งให้เรานั้นมีความ อีมานต่ออัลลอฮ์โดย โดยอะไรด้วยความ ด้วยความ ปลอดปราศจากอีมานต่ออัลลอฮ์ด้วยโดยการปราศจากความชิริกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งก็คือว่าอัลลอฮ์สั่งให้เราให้มนุษย์นั้นมีความยุติธรรม หรือว่าที่คนเราเรียกง่ายๆว่าที่เราเรียกว่าแฟร์นะครับที่เราเรียกกันเป็นภาษาภาษาชาวบ้านว่าแฟร์นะครับอัลลอฮ์นั้นสั่งให้เรานั้นมีความยุติธรรมซึ่งความยุติธรรมนั้นน่ะศาสนาอิสลามนั้น ตั้งอยู่บนความยุติธรรมและสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความยุติธรรมก็คือการอาธรรมหรือความอยุติธรรมซึ่งแปลว่าในภาษาอาหรับว่าซุลมนะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์นั้นสั่งห้ามนะครับเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับสั่งห้ามให้เรานั้นอาธรรม ซึ่ง ซึ่งอัลลอฮ์สั่งสั่งใช้ให้เรามีความยุติธรรมนั้น มีหลายเรื่องมากมายนะครับและสั่งห้ามให้เรานั้น ไม่ให้เรามีความอาธรรมนั้นก็มีหลายเรื่องเป็นรูปแบบต่างๆมากมายนะครับเพราะนั้น สิ่งที่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นความยุติธรรมนั้นก็คือว่า สิ่งที่เป็นความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออะไร ก็คือการที่เรานั้น จะรู้จักอัลลอฮ์นะครับรู้จักพระองค์นะครับรู้จักอัลลอฮ์แล้วก็ แล้วก็เคารพภักดีต่อพระองค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรนี่คือ ความยุติธรรมขั้นสูงสุดและมันเป็นรากฐานแห่งความยุติธรรมทั้งหลายแหละที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับ ความยุติธรรมที่สูงสุดก็คือให้เรานั้นรู้จักอัลลอฮ์และเมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์แล้วเราจะรู้ว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นมีสิทธิ์เหนือเราพระองค์ทรงสร้างเรามานะครับและให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราให้สายตาให้อากาศหายใจโดยที่ไม่ได้คิดค่าไม่ได้คิด คุณค่าหรือว่าไม่คิดราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่ต้องรู้จักอัลลอฮ์และก็รู้จักถึงสิทธิของพระองค์วาญิบาตนะครับ ฮุกูกและก็วาญิบาตนะครับจะต้องรู้รู้จักถึงสิทธิที่พระองค์พึงจะได้รับจากเรานะครับเป็นสิทธิที่จำเป็นด้วยเป็นความจำเป็นที่จะต้องที่เราจะต้องให้สิทธิเหล่านี้ต่อต่อพระองค์หามิเช่นนั้นแล้วเราก็จะเท่ากับว่าเรานั้นอาธรรมต่อพระองค์ซึ่งแปลว่าซุลมนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เป็น สิ่งที่ที่เป็นอะไรเป็นความสิทธิที่อัลลอฮ์พึงได้รับจากเราสูงสุดก็คืออะไรก็คือการที่เราจะต้องรู้จักอัลลอฮ์แล้วก็รู้จักถึงสิทธิของพระองค์แล้วก็ มอบหมายสิทธิให้กับพระองค์ อันนี้คืออะไรนี่คือ ความยุติธรรมที่สูงสุดและก็ความอาธรรมที่ตรงกันข้ามที่อัลลอฮ์สั่งห้ามนั้นก็คือ ที่เอ่อเอ่ออิลม์เอ่อซุลมก็คือว่าความอาธรรมนั้น ความอาธรรมที่สูงสุดก็คืออะไร ชิริกนั่นเองนะครับชิริกก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นคืออะไรคือ การอาธรรมที่ สูงสุดแล้วก็ ร้ายแรงที่สุดนะครับ เพราะนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่า อินนัชชิรกะละซุลมุนอาซีมแท้จริงการชิริกต่ออัลลอฮ์นั้นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นเป็น ซุลมุนอาซีมก็คือการอาธรรมความไม่ยุติธรรมที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น เราสมควรอย่างยิ่งที่จะมานะครับมาเข้าใจถึงความยุติธรรมและ ความยุติธรรมก็คืออัลอัดลนะครับที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้เรานั้น เราจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ถึงและให้เข้าใจถึงความยุติธรรมอันนี้ที่อัลลอฮ์สั่งให้เรา ปฏิบัตินะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ตกไปอยู่ในความอะไรความอาธรรมก็คือซุลมนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นอะไร สิ่งที่เป็นสิทธิ ของอัลลอฮ์ที่จะพึงจะได้รับจากเราสูงสุดก็คือเรารู้จักอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติ อิบาดะห์อิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอีมานรุกลอีมานแล้วก็ ความอีมานต่อซิฟาตลักษณะของพระองค์และก็ พระนามของพระองค์ทั้งหลายนั้นนั่นคืออะไรคือความยุติธรรมที่สูงสุดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราปฏิบัติตามชะรีอะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงบัญญัติแก่เราก็คือการละหมาดการถือศีลอดจ่ายซะกาตแล้วบำเพ็ญฮัจญ์แล้วก็ อิบาดะห์ต่างๆทั้งหมดนั้นนั่นคืออะไรนั่นคือสาขาต่างๆของความยุติธรรมที่อัลลอฮ์สั่งเรานะครับ ให้เราปฏิบัติเพราะนั้นถ้าเรานั้นฝ่าฝืนหรือว่าเราไม่ปฏิบัติตาม สิทธิที่พระองค์พึงได้รับจากเรานั้น แสดงว่าเรานั้นอาธรรมต่อพระองค์ ซึ่งความอาธรรมต่อพระองค์นั้น เอ่อเราก็มันมีสายมันมันก็มีอะไรมันก็มีระดับของมันว่า อาธรรมต่อพระองค์นั้น มากน้อยเพียงใดเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับและจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยอมรับว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่และเกิดเรามาบังเกิดเรามาแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับจากพระองค์นี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้เรา ให้เรามีความยุติธรรม ทำนองเดียวกันยกตัวอย่างให้ง่ายนะครับว่า พ่อแม่เราเนี่ยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆนะนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องนั้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานั้นนะครับแม่อุ้มท้องอุ้มครรภ์เรานะครับแล้วก็หลังจากคลอดมาแล้วพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงดูลูกนะครับ ตั้งแต่ว่าทำอะไรไม่เป็นต้องป้อนข้าวต้องอะไรทุกอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งว่าโตขึ้นมาแล้วนะครับมีสติปัญญาว่าให้สติปัญญาแยกแยะแล้วถึงความดีกับและก็ความชั่วนั้นจนกระทั่งโตขึ้นเป็นหนุ่มนะครับและ สิ่งเหล่านี้ที่พ่อแม่ทำให้กับลูกนั้นคือความดีทั้งหลายที่เป็นบุญคุณทั้งหลายนั้น เป็นเอ่อเป็นสิทธิที่พ่อแม่พึงจะได้รับจากลูกนั้นก็คืออะไรการเชื่อฟังและการทำความดีต่อพ่อแม่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าแฟร์นะครับคือเป็นสิ่งที่แฟร์แต่ถ้าเผื่อว่าเรานั้นโตขึ้นมาแล้วเราเป็นวัยรุ่นแล้วเรากลับไปเชื่อฟังเพื่อนๆนะครับเราไม่กลับเราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เราไม่เชื่อฟังเราไปเชื่อฟังเพื่อนแสดงว่าการปฏิบัติของเรานั้นเป็นการปฏิบัติที่ว่าพูดพูดง่ายๆว่าไม่แฟร์นั่นเองนะครับไม่แฟร์ก็คือไม่ยุติธรรมนะครับไม่ยุติธรรมเพราะอะไรเพราะพ่อแม่เนี่ยให้เลี้ยงดูเรามาแล้วก็ มีบุญคุณกับเรามากมายแต่แทนที่เราจะตอบแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่นะครับด้วยการปฏิบัติตามอย่างดีเชื่อฟังและปฏิบัติตามแล้วก็ทำความดีกับพ่อแม่แต่เรากลับไม่ทำความดีเรากับพ่อแม่และเราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เรากลับไปเชื่อฟังเพื่อนแสดงว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ไม่แฟร์นะครับในการในการปฏิบัติต่อพ่อแม่นั่นเองเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นหลักการอิสลามนั้นนะครับสิทธิของอัลลอฮ์ที่พึงได้ได้รับจากเรานั้นมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ไม่ตระหนักถึงจุดนี้นะครับเราก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ที่มีสิทธิ์เหนือเรามากที่สุดก็คืออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความผูกพันต่อพระองค์นะครับผูกพันต่อพระองค์ว่า พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ มีบุญคุณกับเรามากเราจำเป็นที่ต้องผูกพันกับพระองค์ให้มากเพราะว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ว่ามีบุญคุณกับเราเหนือเหนือคนอื่นทั้งหมดเลยนะครับไม่มีใครจะสามารถเทียบได้เพราะฉะนั้น ความ ความยุติธรรมนั้นก็คืออะไร ความยุติธรรมนั้นก็คือ การที่เรานั้น วางสิ่งหนึ่งนั้นในที่ของมันที่เหมาะสม และทำนองเดียวกันในทางตรงกันข้ามก็คือ อัซซุลมหรือความอาธรรมนั้น ทางภาษาอาหรับทางความหมายทางภาษาแปลว่าอะไรแปลว่า กล่าวไว้ว่าวะดอุชชัยอิฟีฆอยริมะฮัลลิฮินะครับการวางสิ่งหนึ่งนั้นในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่ของมันที่เหมาะสมนะครับนี่คืออะไรซอเลมนี่คือความหมายของความว่าอาธรรมนะครับหมายถึงการที่เรานั้นวางสิ่งหนึ่งนั้นในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมกับมันนะครับ และ เรื่องของชิริกนั้นซึ่งอะไรชิริกนั้นเป็นอะไรเป็นอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หมายถึงอะไรหมายถึงการที่เรานั้นวัดอุลอิบาดะห์ฟีฆอยริมะฮัลลิฮาการที่เรานั้นเอาเอาเอาการทำอิบาดะห์นั้นไปวางไว้ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมกับมัน เพราะนั้นเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างเรามาอัลลอฮ์มีสิทธิ์เหนือเรามีสิทธิและมี ความจำเป็นที่เราจะต้อง ตอบแทนบุญคุณของพระองค์นั้น แต่เรากลับมาอะไรกลับไม่ ไม่อิบาดะห์ต่อพระองค์แสดงว่าเรา นำเอาสิ่งที่เป็นอิบาดะห์เนี่ยไปวางในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมกับมันเพราะนั้น เหตุใดที่จึงบอกว่า อินนัชชิรกะลาซุลมุนอาซีม แท้จริงการชิริกการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์นั้นมันเป็น อาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะอะไร เพราะว่า เพราะเรานั้นนะครับได้ ได้เอาการอิบาดะห์นั้นอ่ะไปวางในสถานที่ที่ไม่ถูกต้อง และเป็นการที่ว่าเรานั้นนะครับ ได้ เอ่อ เรานั้นได้ทำให้ พระเจ้าผู้สร้างเรานั่นน่ะมีสภาพเหมือนเท่าเทียมกับผู้ที่ถูกสร้างนะครับประการที่หนึ่งก็คือว่าเรานั้น ได้ทำให้ เราได้ทำให้ผู้สร้างนั้นนะครับเท่าเทียมกับผู้ที่ถูกสร้างครับประการแรกที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราให้ทำให้การชิริกนั้นเป็นอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเพราะว่าเรานั้น ได้ได้เอาอิบาดะห์ประการแรกก็คือเราได้ทำอิบาทำให้อิบาดะห์นั้นไปวางในสถานที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับประการแรกประการที่สองก็คือว่าเรานั้นได้ทำให้ผู้ผู้สร้างนั้นนะครับเท่าเทียมกับผู้ที่ถูกสร้าง แล้วก็ประการที่สามนะครับ ก็คือเรานั้นได้ทำให้ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่มีพลังอานุภาพเหนือทุกสิ่งที่ว่าสร้างโลกชั้นชั้นฟ้าทั้งหลายมาเนี่ย มีความมีสภาพเท่าเทียมกับผู้ที่อ่อนแอนะครับเพราะว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ที่อ่อนแอถูกสร้างและไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าพระองค์ไม่ทรงไม่ทรงอนุมัติแต่เรานั้น ทำให้ผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงพลังนั้นผู้ทรงสร้างโลกนั้นมีสภาพเท่าเทียมกับผู้ที่ถูกสร้าง แสดงว่าเรานั้นเป็นผู้ที่อาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ว่าได้ทำให้ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่และมีพลังอานุภาพนั้นเท่าเทียมกับผู้ที่ถูกสร้างนะครับเพราะฉะนั้นถือว่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้การ ชิริกนะครับ นำสิ่งอื่นใดนั้นนะครับมามีมีพลังแล้วก็มีอำนาจ เท่าเทียมกับอัลลอฮ์หรือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั่นเองมันเป็นอะไรซุลมเป็นอธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ความอธรรมนั้นนะครับความอธรรมนั้นมันแบ่งออกเป็นสาม สามประเภทนะครับความอธรรมนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ ประเภทแรก การที่เราอธรรมต่ออัลลอฮ์ก็คือชิริกนั่นเองประเภทที่สองการที่เรานั้น อธรรมต่อตัวเราเองนะครับเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับอธรรมต่อตัวเราเองก็คือว่าการที่เรานั้นอ่ะนะครับเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเองแสดงว่าเรานั้นอธรรมต่อตัวเราเองเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าการที่เรานั้นอ่ะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั้นหมายถึงการที่เรานั้นนำตัวเราเองนั้นไปเผชิญกับการถูกลงโทษของอัลลอฮ์ ซึ่งอาจจะมาในโลกดุนยาหรืออาคิเราะห์ก็ตามนะครับ การที่เรานั้นทำให้ตัวเราเองนั้นอ่ะไปเผชิญกับการลงโทษของอัลลอฮ์นั้น แสดงว่าเรานั้นอธรรมต่อตัวเราเองที่เรากลั่นแกล้งตัวเราเองที่เราทำให้ตัวเราเองนั้นอยู่ในอันตรายที่ว่าจะเกิดขึ้นในเมื่อไหร่ในในไม่ช้านี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วน่ะสิ่งที่เหมาะสมก็คือว่าการที่เรานั้นสมควรที่จะทำตัวเรานั้นน่ะให้มีความเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นะครับ นะครับเราเนี่ยสมควรที่จะทำให้เรานั้นเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์แล้วก็สมควรที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ว่า มีเอ่อมีเกียรตินะครับเราสมควรที่จะทำให้ตัวเรานั้นเป็นผู้ที่มีเกียรติก็คือว่าไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในในขณะที่อัลลอฮ์นั้นสร้างเรามานั้นเราสมควรที่จะตอบแทนพระองค์ด้วยการเชื่อฟังต่อพระองค์นะครับเพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่มีเกียรติแต่เรากลับฝ่าฝืนต่อพระองค์ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ว่าอาธรรมต่อตัวเราเองในการที่เรานั้นได้ทำให้ตัวเรานั้นต้องไปเผชิญกับการลงโทษของอัลลอฮ์ในไม่ช้าหรือว่าหรือว่าอาจจะในอาคิเราะห์ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นั้นเราสมควรที่จะตระหนักนะครับว่า สิทธิของพระองค์นั้นมีต่อเรามากมายนะครับที่เราจะต้องเอ่อตอบแทนบุญคุณต่อพระองค์นะครับ และอัลกุรอานอายะหนึ่งผมอยากจะนำมาในวันนี้ก็คือเพื่อเป็นการเสริมนะครับว่า อัลลอฮ์ทรงตรัสในอายะกุรอานอายะหนึ่งว่าอัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะตะวะลัมมายะติกุมมัซลุลลซีนะคอลามินกับลิกุมมัสซัตฮุมุลบะซาวัดฎรออุวะซุนซิลูฮัตตายะกูลรอซูลวัลลซีนะอามานูมะอะฮูมะตานัศรุลลอฮ์อะลาอินนะนัศรุลลอฮิกอรีบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่สำหรับคนมุสลิมโดยโดยจำนวนมากนั้นก็คือว่าการที่เรานั้น ไม่ตระหนักว่าชีวิตนี้คือชีวิตแห่งการทดสอบ และก็เรานั้นน่ะมั่นใจเราเราศรัทธาว่ามีหลังจากความตายจะมีสวรรค์และนรก แต่ในในการใช้ชีวิตของเรานั้นเราไม่ได้ทุ่มเทเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์รักเราเราไม่ได้ทุ่มเทในในการงานของเรานะครับในหยาดเหยื่อใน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 การบากบั่นของเรานั้นเราไม่ได้ทุ่มเทเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์แต่เราทุ่มเทเพื่อที่จะแสวงหาปัจจัยยังชีพอย่างเดียวทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความใฝ่ฝันแบบลมๆแล้งๆที่จะเข้าสวรรค์ของพระองค์ซึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะนี้ว่า สู่เจ้าทั้งหลายคิดหรือว่า จะได้เข้าสวรรค์ในขณะที่ว่า ความยากลำบากที่ประสบกับคนรุ่นก่อนนั้นยังไม่ได้ที่พวกเขานั้นประสบกับความยากจนแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ความเกรงกลัวความกลัวต่างๆที่ ถูก พวกศัตรูนั้นของอิสลามนั้นลุมลุมที่ว่าจะทำร้ายนั้นนะครับจนกระทั่งว่าท่านนบีและบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับท่านนั้นกล่าวขึ้นมาว่านะครับเมื่อถึงขนาดที่ว่ายามคับขันจนกระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์กล่าวว่าเมื่อไหร่ชัยชนะหรือว่าความช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมานั่นคือผู้ที่ว่าสมควรจะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์แต่เราทุกวันนี้เราอยู่ภายใต้เราอยู่ท่ามกลาง การ เราอยู่ท่ามกลาง การทดสอบหรือว่าฟิตนะห์ที่อยู่ลุมเล้าเรานะครับ จนทำให้เรานั้นทิ้งที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์และในขณะเดียวกันเราก็ใฝ่ฝันที่จะเข้าสวรรค์เพราะนั้นอันนี้คือความใฝ่ฝันที่ผิดนะครับเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องบากบั่นและก็ทุ่มเทที่จะให้เข้าสวรรค์ของพระองค์นั้นเราต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ที่อัลลอฮ์ให้พลังกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเเราจะเห็นแล้วว่านะครับ ทุกวันนี้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าทุกวันนี้ สิ่งที่เป็นเกิดที่เกิดขึ้นที่อัลลอฮ์ทรงลงโทษนั้นก็คือโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ถ้าเราดูตามสื่อแล้วเราจะเห็นว่าเมืองที่เมืองท่องเที่ยวเมืองพัทยาเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ ดังโด่งดังระดับต้นๆของของโลกนั้นนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวที่ว่า คึกคื้นไปด้วยคนนักท่องเที่ยวแล้วก็กลางคืนนั้นก็มีความมีความอะไรมีความคึกคืนด้วยเสียงเสียงเพลงแล้วก็แสงไฟต่างๆแต่ทุกวันนี้เมื่ออัลลอฮ์ลงโทษแล้วเป็นไง กลับกลายเป็นเมืองร้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้หมดใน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 ทัศนะของอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์สามารถทำได้ทุกอย่างแต่เรานั้นนะครับขอให้เรานั้นได้รับ บทเรียนจาก สภาวะการเช่นนี้ด้วยว่า อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่และอัลลอฮ์นั้นบอกว่าอัลลอฮ์ทรงส่งศาสนาอิสลามมาเพื่อที่จะให้มีชัยชนะเหนือศาสนาทุกศาสนานะครับเพราะแต่ว่าเราเราเป็นผู้ที่ว่ากำลัง แบกรับเอาศาสนาที่ถูกต้องอยู่นั้นเราได้เป็นแบบอย่างให้กับคนที่ไม่มีศาสนาแล้วหรือยังคนที่ไม่มีฮิดายะห์นั้นเราได้เป็นแบบอย่างแก่พวกเขาแล้วหรือยังในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการมารยาทพฤติกรรมของเรานั้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ขอให้เรานั้นได้ตระหนักว่ามุสลิมทุกคนนั้นจำเป็นที่จะต้องทำการดะวะห์นะครับเท่าที่เขามีความสามารถนะครับเราสามารถที่จะดะวะห์ด้วยการอะไรด้วยการประพฤติปฏิบัติของเรานะครับเพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างกับคนที่ไม่มีฮิดายะห์เขาจะได้เห็นว่านี่คืออิสลามนะครับ เพราะนั้นถ้าเผื่อว่าเรานั้นไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้นำเอาหลักการอิสลามมาปฏิบัติแสดงว่าเรานั้นไม่ได้ทำการช่วยเหลืออิสลามโดยการโดยการโดยสิ่งที่ทำเราสามารถทำได้นะครับเพราะนั้นขอให้ทุกคนนั้นได้ตระหนักถึง ความสามารถหรือว่า บทบาทของเขาในการดะวะห์ ผู้ เพื่อนมนุษย์นะครับมาสู่อิสลามเพราะว่าในอนาคตเรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรา คนที่เขาได้รับภัยพิบัติต่างๆเขาก็จะไม่มีที่พึ่งและเขาก็จะกลับไปหาผู้ที่เรานั้น พึ่งพาก็คืออัลลอฮ์นั่นเองเพราะว่าเขานั้นเงินทองนั้นไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วเขาก็ทิ้งเงินทองไปตามถนนหนทางโดยที่เขาบอกว่าแม้แต่ ประธานาธิบดีของอิตาลียังบอกว่า หนทางที่จะที่จะที่จะกอบกู้นั้นในในในแผ่นดินนั้นหมดสิ้นแล้วนอกจากหนทางที่อยู่บนชั้นฟ้าทั้งนั้นเองที่จะช่วยช่วยเหลือกอบกู้สถานการณ์อันนี้ได้เพราะนั้นเราเป็นผู้ที่ว่ามีทางนำเรามีอัลลอฮ์นั้นเราจะหยิบยื่นอะไรให้กับเขาในเรื่องของความดีในเรื่องของแบบอย่างที่ดีนะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นกลับมาทบทวนตัวเราเองว่าเรานั้นมีฮิดายะห์มีทางนำนะครับมีอิสลามมีอัลกุรอานเรานั้นได้ได้เอาอิสลามและอัลกุรอานมาใช้ทั้งหมดแล้วหรือยังเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแบบอย่างให้กับคนที่อยู่ในทางมืดนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม